หยุดฟังค่ะสำหรับท่านที่มี plan จะเปิดกิจการนะคะ จะขึ้นบ้านใหม่ จะทำบุญบ้าน จะขยายกิจการ หรือจะจัดงานมงคล รวมไปถึงการออกรถใหม่ซื้อรถใหม่ด้วย ในเดือนกันยายนค่ะ ฤกษ์งามยามดี เหลืออีก สาม วันนะคะ มีวันที่ สิบสาม วันที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเป็นวันในเรื่องของวันสวรรค์ยินดีนะคะ วันเทพขุมคลัง หมายความว่าเป็นวันมงคล เป็นวันที่ทำอะไรก็ราบรื่น หรือมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ ให้การทำเรื่องสิริมงคลนั้นๆของคุณ ราบรื่น เจริญรุ่งเรือง หรืออยู่ในทางที่ดีๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่มองหาฤกษ์งามยามดี นำไปใช้ได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของเวลาที่เหมาะสมอาจารย์แนะนำช่วงเช้าค่ะ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึงประมาณ เก้านาฬิกา นี่คือเวลาดีฤกษ์งามยามดีในช่วงเช้า ส่วนในช่วงบ่ายจะอยู่ในช่วงของ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีจนถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ โอเคนะคะ เซฟคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับสิริมงคลให้ตัวเอง หรือการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ การจุดธูป สิบหก ดอกก็ได้ ใน สาม วันนี้ที่อาจารย์แจ้งไปนั่นเองค่ะ ใครที่มาเจอแน่นอนค่ะ อาจารย์มองว่ามีบางอย่างอาจกำลังจะช่วยคุณ อยากให้คุณราบรื่น อยากให้คุณได้วันเวลาดีๆ แล้วดวงจะได้เปิดในเรื่องนั้นๆที่อาจจะขอหรือทำต่างๆนะคะ เซฟคลิปนี้หรือกดแชร์ให้คนที่คุณรัก คุณ คนที่คุณปรารถนาดีกับเขานะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ